สวัสดีครับมาวันนี้พามาชม ดอกแคทลียานะครับ นี่อันนี้เป็น ดอกไซส์ขนาดใหญ่นะครับ Elizabeth hurn บวก Lucky นะครับนี่สวยงามมาก กลีบดอกเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับม่วงพาสเทล ส่วนปากดอกนี่ เป็นช่อสวยแล้วก็ใหญ่มากนะครับ เกสรเป็นสี ม่วงอ่อนๆครับม่วงอ่อนๆ แล้วก็ตรงกลางปากก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองส่วนปลายปากก็จะเป็นสีม่วง สดสวยมากๆนะครับ สวยงามครับนี่ Elizabeth Elizabeth hurn บวก Lucky นะครับนี่ใครชอบสไตล์นี้ก็ นี่เลยขอบคุณมากๆครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะได้แบ่งปันความสวยงามด้วยกัน